สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายนะคะ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายและอำเภอใกล้เคียงนะคะ ร่วมงานมหกรรมขับเคลื่อนความสุขจากโตโยต้าหนองคายนะคะ
ภายในงานนะครับ เชิญพบกับหมอลำร่วมสมัยใหม่พัชรีชัยเจริญครับผมภายในงานนะครับก็จะมีร้านค้า โอท็อป นะครับกว่า ยี่สิบ ร้านนะครับขนทัพมาลดราคากระหน่ำกระหน่ำให้กับลูกค้าเลยครับผม
ค่ะ ภายในงานนะคะก็ยังมีตัดผมฟรีจากร้านโรเบิร์ตบาร์เบอร์นะคะ
ครับ
รับออกแบบทรงผมฟรีนะคะ ที่โตโยต้าหนองคายนะคะ แล้วก็จะมีการประกวดนางนพมาศผู้สูงวัยนะคะ ยังไงขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดหนองคาย แล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะคะ มาร่วมให้กำลังให้กำลังแรงเชียร์แรงใจจากนางนพมาศของเรานะคะ
ครับผมส่งมอบความบันเทิงต่อนะครับจากน้องๆโรงเรียนหนองคายวิทยาคารครับโดยการโชว์โปงลางนะครับจากวงมุมนางฝั่งน้ำโขงครับผมภายในงานนะครับก็จะมีการโชว์นะครับมินิคอนเสิร์ตจากวงโตโยต้าหนองคายแบนด์นะครับ
ค่ะก็มีโปรโมชั่นมากมายนะคะ ลูกค้าเก่าโตโยต้านะคะ รับส่วนลดเพิ่มเติมนะคะ สองหมื่น บาทนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าเก่านะคะโตโยต้าดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบไม่มีคนค้ำขับฟรี เก้าสิบ วันไปเลยนะคะ ก็ยังมีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ถ้าลูกค้าเก่าโตโยต้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องลด ฟรี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีค่าแรงไปเลยนะคะ
สำหรับลูกค้าที่ร่วมกิจกรรมภายในงานนะครับอาหารและเครื่องดื่มนะครับฟรีตลอดงานครับย้ำนะครับว่าฟรีตลอดงานเลยครับ
ค่ะผู้ที่เข้าร่วมงานนะคะก็ยังรับสิทธิ์ลุ้นอของรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมายนะคะ ภายในงานนะคะ อย่าลืมนะคะวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ เวลา เก้าโมงเป็นต้นไปนะคะ อย่าลืมมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ